ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 8 สิงหาคม 2565 ครับอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิป ทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ยังได้ลิงก์ในส่วนของห้องซูมด้วยนะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแต่ ในช่วง2วันนี้นะครับวัน2วันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ก็ต้องบอกว่าติดภารกิจนิดนึงนะครับเลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องซูมอาจจะไม่ได้ขึ้นไปพูดคุยกันด้วยนะครับแต่ว่าก็แค่ช่วงวัน2วันนะครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตกันให้นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นไลฟ์แต่ จะพยายามทำคลิปให้นะครับในส่วนของบทวิเคราะห์เพราะนั้นในส่วนของการไลฟ์รอบเย็นของผมเนี่ยอาจจะงดไปสำหรับวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องขออภัยไว้แต่ว่าจะพยายามอัปเดตกันให้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เห็นสัญญาณเห็นจังหวะจริงๆนะครับเราอาจจะอัปเดตคลิปสั้นๆนะครับขึ้น TikTok ให้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์แบบสั้นๆนาที2นาทีหรือเห็นสัญญาณอะไรก็อย่าลืมติดตาม TikTok ของเรากันไว้ด้วยนะครับยังไง เวลาเพื่อนๆไป follow TikTok นะครับผมรบกวนดูนิดนึงเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านไป follow ช่องเก่าด้วยนะครับซึ่งช่องเก่าเนี่ยไม่ได้ใช้ละนะครับก็มาใช้ในส่วนของช่องใหม่ซึ่ง ดูคลิปนิดนึงว่าอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะครับก็ฝากดูให้ด้วยครับเพราะว่าช่องใหม่จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจังหวะไม่มีสัญญาณอย่างช่วงวันนี้ต้องบอกว่าราคานิ่งๆวิ่งในกรอบก็อาจจะไม่ได้อัปเดตให้นะครับ แต่มาอัปเดตมาดูครับว่าวันนี้จะรับมือกับตลาดยังไงดีบ้างนะครับภาพรวมของวันนี้ตั้งแต่เช้ามาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวได้มาพูดคุยกันครับต้องบอกว่ามาคุยกันภาพเดือนกันก่อนสักนิดนึงดีกว่านะครับภาพเดือนต้องบอกว่าจริงๆแล้วสัญญาณของเดือนที่แล้วที่ส่งมาเนี่ยต้องบอกว่ามีความน่ากังวลสำหรับขา short นะครับผมเองก็ต้องบอกว่าผมเองเป็นขา short นะ ยังมีความกังวลอยู่ครับว่าจะมีโอกาสปรับตัวปิดบวกได้ซึ่งถ้ามันปิดบวกแบบ รับสัญญาณเต็มที่จริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าจะทะลุ D1 ของเราด้วยถูกไหมซึ่ง D1 เนี่ยเป็นแกนหลักในเทรนขาลงนะครับเป็นเส้นสุดท้ายเป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยมาเกาะมาเลียกันอยู่วัน2วันไม่ใช่วัน2วันในช่วงเดือนนี้แล้วด้วยนะครับถ้าหลุดไป จบนะครับ และจะกลายเป็นว่าภาพเดือนเนี่ยเราจะมองกันใหม่ว่ามีโอกาสจะเป็น sideway ในกรอบนี้อาจจะ sideway ไปอีกสักครึ่งปีก็ได้ หรืออาจจะปรับตัวขึ้น 2,000 ในช่วงสักปลายปีได้ไหมก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยตามกันไป 9 ต่อ 9 ดีกว่า ยังไงภาพ day เทรนหลักที่เราเล่นก็ยังไม่ได้หลุดเทรนด้วยนะครับ มาดูในส่วนของภาพ week สักนิดหนึ่งนะครับ ภาพ week ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับที่ส่งมาเมื่อจบ week ที่ผ่านมา ซึ่งเราได้คุยบทวิเคราะห์ของภาพ week ภาพเดือนเนี่ยเยอะกันพอสมควรใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามบทวิเคราะห์ประจำเดือนขออภัยประจำสัปดาห์ ไปดูด้วยนะครับ เพราะว่าลง detail ไว้ให้ค่อนข้างเยอะละในเรื่องของการเดินเทรนแผนการเดินแท่งอะไรต่างๆ คุยไว้หมดแล้วนะครับ แต่สรุปภาพรวมให้ฟังเร็วๆนิดนึงครับ ในส่วนของภาพ week ยังให้น้ำหนักนะครับว่ามีโอกาสปรับตัวลงมาได้ จากสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับ และราคาขึ้นทดสอบ D1 ด้วย อันนี้น่าสนใจครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังมองถึงว่าภาพเดือนเนี่ยจะปิดลากยาว คือมีโอกาสปิดแดงต่อได้นะครับ แต่ยังไงเนี่ยต้องบอกว่าในภาพ week 1 week 2เนี่ยต้องบอกถ้าเกิดมันปรับตัวทิ้งตัวลงมาได้ อันนี้น่าสนใจถูกไหม สัปดาห์แรกมันเปิดมาด้วยแท่งที่เป็นสัญญาณกลับตัวมา เพราะนั้นถ้า week 2ลง 3 4 มีโอกาสลงต่อได้นะครับ แล้วก็จะทำลายสัญญาณของเดือนด้วยนะครับ อันนี้คือกรณีแบบ best case แล้วถ้าเกิดว่า ถ้ายังดีต่อขาลง แต่เป็น worst case ล่ะ ก็ต้องบอกว่า sideway ครับก็ sideway กันไป ออกข้างกันไปนะครับ ก็ถ้าจบเดือนแล้วเดือนนี้ sideway นั่นหมายความว่าเดือนหน้ามีโอกาสปรับตัวลงต่อได้นะครับ อันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ detail รายละเอียดภาพ week ภาพเดือนคุยไว้ให้หมดแล้วนะครับ บทวิเคราะห์ประจำเดือนไปดู วันเสาร์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมผมวิเคราะห์ภาพเดือนเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดภาพสัปดาห์ก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอัปเดตไว้ให้เราเช่นกันนะครับ มาดูในส่วนของภาพ day นะครับ ภาพ day เนี่ยจริงๆผม ยังติดใจแท่งเมื่อวันศุกร์มันลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ D2 ครับ และถูกซื้อกลับ อันเนี้ยมันทำให้เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าฉันจะยังไม่ลงง่ายๆแหละ ทีนี้พอฉันไม่ลงง่ายครับ ราคามีโอกาสบอกว่าฉันจะไม่ลงง่ายทำไงต่อครับ sideway ครับทำให้ผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะ sideway ในส่วนของกรอบ D1 ครับและ D2 ได้ อาจจะกินเวลาไปถึงกลางเดือนเลยได้ไหมก็ได้ หรืออาจจะลากยาวกว่านั้นคราวที่แล้วครับ มันเคย sideway อยู่ในกรอบแบบนี้กินเวลาประมาณสัก 15 วัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะ sideway ไป 2-3 สัปดาห์ก็ได้นะครับ อาจจะไปปลายเดือนแล้ว เลือกทางอีกทีหนึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเสียทีเดียวนะครับ แต่ในเทรนด์ของ day ต้องบอกว่าเทรนด์ของ day ยังอยู่ในแนวโน้มของทิศทางของการลงอยู่ เพราะนั้นผมจะยังให้น้ำหนักภาพของการลงมากกว่า อันนี้เป็นภาพทางเทคนิคนะครับที่ราคาบอกเอาไว้นะ เพราะนั้น ผมพยายามวิเคราะห์ที่เป็นกลางที่สุดนะครับ แล้วก็อ้างอิงจากพฤติกรรมของราคา แล้วก็อ้างอิงจากแนวโน้มมาเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เราวางแผนการเทรดในช่วงนี้นะครับให้วางแผนเทรดในกรอบนี้ไปก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเลือกขึ้นหรือเลือกลงเสียทีเดียวเพราะเทรนขาลงยังไม่จบ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นสั้นๆเล่นเทรน buy เล่นกับเทรนที่ปรับตัวขึ้นมาไปเล่นที่4ชั่วโมงผมได้วางเทรนไว้ให้แล้วด้วยเดี๋ยวได้ไปคุยกัน แต่จังหวะตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นมุมของขา short D1 ถึง D2 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโซนของถูกครับนะเป็นโซนของถูกสำหรับขา short นะครับ แต่ถ้าเกิดขา buy ตอนนี้ต้องใช้4ชั่วโมงไล่จังหวะที่1จังหวะที่2รอดูการย่อแถวแถว 1,720 แล้วค่อยหาจังหวะเก็บของถ้าอยากจะเล่นขึ้นต่อ เพราะนั้นแล้วแต่พิจารณาแล้วแต่มองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงมา 1,720 เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูพฤติกรรมไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งครับว่าติดไม่ติดยังไงแต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด D1 ผมก็ยังไม่มองภาพของการ buy เข้ามานะครับ มาดูในภาพของ4ชั่วโมงครับในเทรนด์ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าถ้าขา buy จะเล่นต้องมาเล่นเทรนด์นี้ยังไม่หลุดนะครับเทรนด์ของ4ชั่วโมงที่เราวางกันไว้ก่อนหน้านี้ยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นมีโอกาสไหม ที่ราคาจะยังปรับตัวขึ้นต่อมีเพราะเทรนด์มันมาไงเนี่ยผมถึงบอกว่า คุณเล่น time frame ไหนหาตัวเองให้เจอก่อนไม่ใช่ฟังผมเอ้ยผมเน้นฝั่ง short เพราะอะไรเพราะผมเล่น day ไม่ใช่ฟังแล้วจะมาฟังผมตลอดไม่ใช่ ต้องพิจารณาตัวเองครับ ผมเล่น day ผมถึงให้น้ำหนักฝั่ง short แต่คนเล่น4ชั่วโมงคุณให้น้ำหนักทาง buy ครับตอนนี้แต่ buy กันก็อย่า buy กันเพลินเพราะตอนนี้มันคือโซนต้านสำคัญของ day ด้วย ผมแค่ให้ระวังเท่านั้นแต่ด้วยตามกฎการเทรดของคุณเองเนี่ยจริงๆถ้าเกิดคุณเล่น4ชั่วโมงแถวนี้ของถูกครับแล้วไปขายด้านบน ก็พิจารณาดูครับต่างคนต่าง time frame ต่างแผนต่างกลยุทธ์ครับ จะเหมือนกันหมดไม่ได้ ถูกไหมบางคนชอบถือสั้นๆบางคนชอบถือยาวๆบางคนอยากจะติดตามราคาบางคนเฝ้าราคาเล่น15นาทีเทรนด์มันก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองภาพของ4ชั่วโมงยังไม่หลุดเทรนด์นะครับในภาพของคนเล่น day ก็ต้องบอกว่าโซนนี้ถูกของ day cut loss สั้น TP ไกลอันนี้คือ day แต่ถ้าเป็น4ชั่วโมงอ่ะคุณ buy ตรงนี้ cut loss อยู่ไหน cut loss อยู่นี่ TP อยู่ไหน TP อยู่บนก็พิจารณาดูสิครับ Time Frame เล็กกว่า SL ก็สั้นกว่า TP ก็สั้นกว่าตามสัดส่วน แต่ต้องพิจารณานะครับมาดูในจังหวะชั่วโมงสักนิดนึงมีอะไรน่าติดตามหรือไม่ต้องบอกว่าเช้านี้เปิดมาครับยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาราคายังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ 1,780 นะครับถึงแนวรับสุดท้ายเนี่ยต้องบอกบริเวณ 1,770 ยังเคลื่อนตัวในกรอบ10 เหรียญแคบๆอยู่ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ นะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยลองตอนนี้ถ้าเกิดเห็นภาพหน่อยว่าจะทำอะไรเนี่ย ไปมอง4ชั่วโมงกับ day ก็ได้นะครับ ยาวกว่านี้ week เดือนเนี่ยมันอาจจะยาวไปนะครับก็ตอนนี้อาจจะไปจับ2เทรนหลักๆแต่ถ้าเกิดใครเล่นสั้นกว่านี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับบางทีเล่นสั้นอาจจะใช้4ชั่วโมงประกอบก็อาจจะหนักไปทาง buy อาจจะใช้15นาทีประกอบเห็นการเบรกขึ้นมาเห็นการกระชากเห็นการตั้งเทรนอ่ะอันนี้พิจารณา buy ของคนเล่น15นาทีได้ไหมก็พิจารณาได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนเล่น day อ่ะสมมุติคนเล่น day เห็นการ break low อ่ะมาหาจังหวะ follow short ได้ไหม ก็ได้แล้วแต่พิจารณานะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ก็มาอัปเดตให้สำหรับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่และชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับโดยปกติแล้วเราจะมีในส่วนของ ห้องซูมกันด้วยนะครับเข้ามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันก่อนได้นะครับแต่ว่าเนื่องจาก2วันนี้ผมอาจจะติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้เปิดห้องซูมไปพูดคุยกันก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ราคาช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ไปไหนมากนักนะครับผมอาจจะพยายามทำคลิปเป็นคลิปย้อนหลังอัปเดตให้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้เป็นไลฟ์สดเท่านั้นเองแต่ยังพูดคุยกันอยู่อัปเดตราคากันให้เรื่อยๆนะครับหรือถ้าเกิดระหว่างวันหรือระหว่างจังหวะที่มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับก็สามารถติดตามเพิ่มเติมอัปเดตบทวิเคราะห์ที่แผนการเทรดขออภัยครับที่ TikTok ของเราได้นะครับหา TikTok ไม่เจอช่องนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินกันได้นะครับดูช่อง TikTok ที่มีการเคลื่อนไหวนะมันจะมีช่องเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รอบเช้า นะครับก็อาจจะเป็นช่วงเดี๋ยวผมขอดูเวลาอะไรก่อนนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าสะดวกอาจจะได้ขึ้นเช้าได้ขึ้นไลฟ์กันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงๆเดี๋ยวจะได้เจอกันสักช่วงเที่ยงๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ